สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะสำหรับตัว ไอเทม อ่าฮะจริงๆไอเทมออกตัวเนี้ยออกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะอ่ามันเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์พกพาของ Dahon เองนะครับผมแต่ว่าเพิ่งจะมาทำรีวิวเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผมว่าอุปกรณ์ที่มันมีอยู่เนี่ยมันครบจริงๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันมีอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยเรามาดูขนาดกันหน่อยดีกว่าผมว่าขนาดมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ขนาดนะเดี๋ยวลองลอง วัดกันนิดนึง อ่ะ ความความยาวเนี่ยอยู่ที่เจ็ดเซนนะครับ กว้างกว้างอยู่ที่สี่เซนนะครับส่วนความหนานี่ไม่ไม่น่าหนาอยู่แล้วล่ะสองเซนครึ่งเองนะครับผมนี่คือความหนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพกพาสะดวกอันเล็กนิดเดียวเองเหลือแค่อันแค่นี้นะครับและมัน อุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะครบมาดูอันแรกนะอ่ะโอเคมันมีไขควงปากแบนนะครับมีไขควงปากแบนซึ่งโอเคมันได้ใช้อยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นการงัดการนู่นการนี่คือกับจักรยานเนี่ยปากแบนจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็มีมาให้ อ่ะ มีปากแฉกนะครับปากแฉก ลักษณะนี้นะครับการจับค่อนข้างดีนะผมว่า อ่า เนี่ยสมมุติการจับ การจับเนี่ยมันสามารถกำกำได้แบบถนัดถนัดเลยนะครับเออเดี๋ยวไม่รู้จะโฟกัสได้หรือเปล่านะอ่าตรงนี้ชึบอ่าเนี่ยครับกำมากำได้ถนัดถนัดสมมุติเรา เราขันมันก็สามารถทำขันได้ค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะอันต่อไป ชึบ อันนี้คือ เป็นตัวเขาเรียกว่า ประแจประแจหัวดาวแล้วกันหัวดาวนะครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะอ่ะลองดูนะครับเป็นประแจหัวดาวที่ให้มาด้วยนะครับ มีหกเหลี่ยมแน่นอนแหละจักรยานต้องอยู่กับหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สามนะครับ มีเบอร์สาม มีเบอร์ห้าเบอร์ห้าจะอยู่ด้านนี้นะอ่ามีเบอร์ห้าส่วนอีกด้านอ่าเดี๋ยวแกะออกมาก่อนชึบเวลากลางกลางมาอย่างนี้ส่วนอีกอันนึงก็จะมีเบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่นี่นะครับ อันนี้ สองจุดห้า อันนี้เป็นเบอร์หก นะครับเป็นเบอร์หกแต่ขยายมีตัวขยายให้นะครับอยู่ตรงนี้ อ่าขยายเบอร์แปดได้นี่ นะครับ ผมว่าการใช้งานค่อนข้างดีนะอ่ามีเบอร์สองมาด้วยเบอร์สอง สองจุดห้าก็มีครบอะครับว่าง่ายสำหรับจานจักรยานและที่เด็ดที่สุดเนี่ยที่ผมว่ามันให้มาด้วยก็คือตัวนี้ นี่ เป็นตัวปลดเขาเรียกว่าเป็นตัวตัดโซ่ต่อโซ่นะครับสำหรับคนที่อ่ะเนี่ย เสียบมันเข้าไปอย่างนี้เลย เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยตัด หมุน หมุนเพื่อที่จะตัดโซ่ได้ ตัดโซ่ได้จริงๆนะ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยล่ะสำหรับการ service เวลาพกอันเดียวเนี่ยมันอยู่ละ ไม่ต้องไม่ต้องไปพกหลายอัน แค่ตัวเดียวอยู่อยู่ครบทุกอย่างเลย <laughs> แล้วมันอันเล็กแค่นี้เอง มันสะดวกครับ พกพาง่ายของ Dahon เองเลยด้วยนะครับ มันมีมาแค่สีเดียวนะ รู้สึกจะมีแค่สีดำสีเดียวนะตอนนี้นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่มันพกง่ายสะดวก แล้วก็อุปกรณ์ครบเนี่ย ผมแนะนำ เป็นตัวหนึ่งเลยล่ะที่แนะนำให้เอาไปใช้นะครับสำหรับ การออกทริปหรือเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ตัวนี้ผมว่าตัวเดียวจบครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตัวนี้นะ ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ สามร้อย บาท สามร้อย บาทเท่านั้น ถูกมาก ถูกมาก ถูก ถูก ถูกจริงๆนะครับ สามร้อย บาท อ่า ของ Dahon ของแท้ด้วย ไม่ใช่แบบว่าของ ไม่ใช่ของแบบว่าที่เอามาแปะชื่อ Dahon เฉยๆนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นของ Dahon ของแท้เลย ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาท สนใจติดต่อมาได้นะครับ ร้าน Bike Garden นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อมาทาง อ่า อ่า อะไรนะ Facebook Message ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสามช่องทางนะ แล้วแต่สะดวกช่องทางไหนนะครับผม อ่ะ โอเค ถ้าเกิดสนใจตัวนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เป็นชุดเครื่องมือพับของ Dahon นะครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ